เนี่ย
มาแล้วจ้าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อุ๊ยอุ๊
เอาที่แบบไป
มาแล้ว ชิ้นละ580 เยนต่อชิ้น
ดีเกี่ยวข้าว
เฮ้ยลืมสั่งข้าวพี่
ไป
มันขึ้นมาหน่อย
มีข้าวผัดไหม
ไม่เบาๆ
เอาพงถือเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปให้
เอาข้าวกี่ถ้วย
เอาทุกคนเลยไหมข้าวอ่ะ
ถือแกถ่ายรูปให้ทัน
เอาข้าว กินไหนหนึ่งใครเอาข้าวบ้างคะ
พี่หนึ่ง
สามไอ้ว่าทุกคน ข้าวห้า
ข้าวผักข้าวผักข้าวสี่เหรอพี่เอา
ก็ห้าคนพี่พงเอาข้าวไหมเอาเถอะ
เอาไหม
เอาหก
หก
หมดเชื่อเขา
พี่จะ
แมงโกโซดา เบียร์ เบียร์ อุ้ยเจ๊ละลายแล้ว อุ้ยไม่มีน้ำซุปเหรอ เอาแล้วจะกินกับผักยังไง ยังเลย
สั่งยัง
ยังกดเลยพี่
คนนี้เนี่ยเอามาแล้วเอาขิงแล้วนะคะ
อันนี้ต้อง พี่ออยอันนี้ต้องยังไงเราใส่เลยเหรอ
เอาใส่ไหน
ใส่ข้าวตลาดเลย
พี่ปอสั่งไหมเอาอะไร ไร โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น พี่ของพี่หมดแล้ว
ครับเดียว
เอา ไปต่อ
โอ้ หยุบหยับ
หยุบหยับมาก
หยุบหยับหยุบหยับ หยุบหยับหยุบหยับมากอุ้ยฝั่งนั้นอะไรมันเงาเงาอยู่เนี่ย
เฮ้ยอันนี้เงาดีเนาะ
อุ้ยอยากกินอันนั้นเงาเงานะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ย่างให้
ย่างให้หน่อยย่างให้หน่อยเงาเงา
ได้เลยได้เลย ใช่ใช่
อะไรก่อนไหน
ใช่อันนี้แหละ
ตัดไงตัดแล้วก็มายำ
ไม่ต้องอ่อยมันไม่
งานคุณภาพ
เป็นเนื้อย่างที่ไม่มีเป็นเนื้อย่าง
ไม่มีน้ำซุป ไม่มีน้ำจิ้ม
มา ได้ นี่นะคะ
เด็กๆก็หิวกันหมดแล้ว
ไปกินอาหารไทยมาก็เลยได้เจียวพริกหนุ่มมานิดนึง
อันนี้ไม่มีน้ำซุปก็คือด่าเรา
แต่หันไม่น่ากินเท่าไหร่
อร่อยไหมคะ อันนี้เนื้อ บอกว่าจะพาพี่พงษ์ไปไหนนะ ใช่ น้องไม่ลองพูด
แล้วอยากจะครับ
แล้วพาไปไหน
ไปไหนมา3 โล
ตู้เย็น
เดี๋ยวได้น้ำพริก ไหนลองดู ว่าจะไม่กินพอโดนน้ำพริกไป
ต้องมากินได้ข้าวได้เยอะมากเลยนะ ถาดที่สองมาแล้วนะจ๊ะ
โอ้ถ่ายก่อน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 
ถาดที่สองมาแล้ว
เฮ้ยอันนี้น่ากินไหมไอ้ที่ไอ้สั่ง
ใช่เราอยากกินนี่แหละ
ถูกสุดถูกสุดด้วย
Excuse me.
เฮ้ยน่ากิน
ไปอีกไหม
อุ้ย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 
อ่ะน่า
ไปอีกไหม นี่
พอสั่งอะไรไปแล้วพี่
ว้าวว้าว
เอาผักเอาผักเอาผักเขารู้แล้วอะไรอย่างนี้ค่อยสั่ง
ผักให้ฉันหน่อย
มาแล้วค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเป็น ทีเลยมันไม่ได้
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่นี่คือกินได้เลยไหม
ไม่ได้เนื้อดีรอก่อน
แล้วต้มเหรอ
ให้กินก็
ฮะ
ยกขึ้นให้ไอหน่อยให้
เป็นฟองแล้ว
ไหนพี่พงษ์เฮ้ยมัน
ไอถ่ายหน่อย
มันย่างนี่ไง
กินได้เลยไม่ใช่เหรอพงษ์
พวงยกขึ้นยกขึ้นให้ไอถ่ายหน่อย
มาหน่อย เบียร์พี่มันบัง
พงกินไหมล่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อหม้อเนื้อ
เนื้อที่สั่ง
ข้าวต้ม
ต้มยังไงอ่ะ
ก็คือต้องเอาใส่กลางเลยมั้ง
โอ้ไม่ได้พี่เท
ฮะ ใช่เหรอ
พี่พงษ์กินสดเลย
เทลงนี่เดี๋ยว
เทลงนี่มั้ง
ไม่มันเป็นเนื้อหมัก
ย่างให้
เขาให้กินเลย
มาย่างนี่แหละ
เนื้อหมักย่าง
พงเอาเทลงนี่เดี๋ยวเอามาย่างให้
เนื้อหมักเอามาย่าง เทเลยเหรอเนี่ยต้องเทเดี๋ยวน้ำมัน
เทเลยเทเลย
มีน้ำเหรอ
มีเขาหมักมาเนี่ย
มาเอามานี่เอามาฝั่งนี้
มันใช่เหรอมันเอาเนื้อเราไปหมักได้ไหม
120
เอ้าทำไมต้องเอาเนื้อเราไป
หมาหน้าอร่อยนะ
ไม่หมัก
มา
ได้เทเลยใส่น้ำนิดนึง
หน้าอร่อยนะว่าไป
เออน่ากินนะ
ใส่แก้วมะกอก
เนื้อในไหนะคะทุกคน
นี่มันเนื้อนี่มันเนื้อมันนะ
เนื้อในไหเนื้อในไห
มันย่างเลยพี่กินดิ
เออหลบหน่อยหลบหน่อย
ลองมัน
เอ อเนื้อในไหค่ะ
เนื้อในไหเสียพง
โอ้ยโอ้ย
ตกใจหมด
ขอโทษค่ะ
นึกว่าร้อน
ขอโทษค่ะตอน
ได้เยอะอยู่นะ
โอ้เนื้อดีนะคะ
เดี๋ยวค่อยๆทำ
เซตนี้เท่าไหร่คะ
5,500 เยนค่ะ
โอเค เลิศค่ะ
ย่างจนมันไหม้จนมันแห้ง มันเป็นเนื้อดีนะ
เออเนื้อย่าง
แต่เราอ่านไม่ออกว่าคืออะไร อ๋อนี่ไงส่วนนม สันหลัง
รู้ได้ไง
สะโพกนี
เดาไปเล่ย
มันมีบอกอยู่
อ๋อนี่ไงนี่ไง
มี
ท้อง
เฮ้ย
ลูกมี
นี่ส่วน
เฮ้ยเฮ้ย
นม
ท้อง
เฮ้ยอันนี้ท้อง
อันนี้พงนมพงนมพงนมมาขอ
เราจะมาลองชิม อันนี้เป็นส่วนของ
ท้อง
นี่น่าจะเป็นส่วนท้องค่ะ โหนกนูนโหนกนูน
เฮ้ยยังไงยังไงกิน
แจ็คเขาจะบอกเลยอยู่นี่ ขออนุญาตนิดนึงค่ะ
กินเบียร์เต็มที่ก็ไม่เกินของ
นี่นะคะ แจวบองอ่ะแจวบองอ่ะ
ไม่กินเบียร์ไม่กินเหล้า
จะว่างอะไรเดี๋ยว
บอกต้องพักยังไงบอกต้องพักตามยังไง
เจอละลายในปากจริง
จริงงงเลย
เป็นไงเป็นไง
มันเหมือน อ่ะ
ที่เหลือเนื้อที่ละ
ไม่รู้เลย มันเหมือนไม้ก็สีผักที่ผัก
อ่า
มา
อันนี้เป็น
อะไรค่ะแล้ว
นุ่มสุด อันนี้จะเป็นส่วนตรงไหนไม่รู้นะคะยังแดงๆอยู่
ส่วนหลังส่วนสะโพก
ช่วยโป้งน้อยไง เอ้ยมันโฟกัส
ไอ้อันที่เนี้ยต้องการ
ได้พี่
เพราะว่ามันเด็กมาก
ไอจะแทรกคิวเดี๋ยวจะแทรกคิวทุกคลิปเลย
ข้าไปที่ นั่นเลย
เขาไม่ให้เปลี่ยนที่
เขาถือ
เขาไม่นี่ เขาไม่ให้เปลี่ยน
นุ่ม ละมุน
แต่ว่าถ้าพี่โกเขาน่าจะได้อยู่
นุ่มละมุนหอม
ใช่
ถาดที่สี่ตาย
ตั้งแต่ไปสี่
ถาดละเท่าไหร่นะ
5,500
ถาดละ5,500นะคะถาดที่สี่
คนหูพ่อใหญ่นั้น จะให้พี่ซื้อปลาร้าสับมา
ไม่ถ่ายแล้ว
อ่ะแจกกันหน่อย
นี่นะครับเป็นเซตเนื้อนะครับ 5,500 เยนนะครับ
อ๋อไม่
240 บาท
เนื้อไม่ได้เกรดดีๆนะครับเหมือนพวก A5 อะไรเงี้ย 5,500 เยนตกเป็นเงินไทยอยู่ก็อยู่ประมาณ
แต่ว่าเนื้อแบบ
1,250 นะครับ
เออแต่เนื้อแบบสุดยอด
ประมาณนี้แต่เนื้อแบบดีมากละลายในปากคือมันดีละลายจริงๆละลายจริงไม่ได้เหนียวไม่ได้อะไรเลยนะ
กินสดได้ไหม
กินสดได้แต่มันเลี่ยนติดฟันเหมือนเนยนะครับแต่ว่าแนะนำให้ย่างดีกว่านะครับ